เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านทีบัคช็อปบริการเติมเกมแบบคุ้มจัด จัดกันมาให้ถึง rate สิบสี่ กันเลยทีเดียวเชียว ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และ map ยอดฮิตต่างๆ อีกเพียบ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินเพจเป็นผู้หญิงซะด้วย อย่าลืมที่จะไปจีบเฮ้ยอย่าลืมที่จะไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
โอเคผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วย <laughs> อยู่กับผมเองนะครับ Sharky และในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Dimension นะครับนะ วันนี้ผมจะเอา หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยไปสุ่มหาตัว Secret นะครับนะหรือว่าเป็นตัวลับนั่นเองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตู้หนวดขาวด้วยอ่าก็ว่าจะสุ่มตู้หนวดขาวอยู่พอดีเลยแหละเออโอเคก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ thank you หลายๆเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเอาไว้เล่นข้ามเวลาเฉยเพราะว่ามันนุกดี <laughs> ใครอยากให้เล่นอีกก็เออกดกดไลค์คอมเมนต์มาด้วย มา หนึ่งหมื่นเพชรเนาะวันนี้ก็จัดไปเลยละกันจริงๆมี แปดพัน แหละ แต่ก็เติมให้ครบ หนึ่งหมื่น ไปเลยสิครับ เพราะว่าบ้านรวยมาก <laughs> รวยแต่เขือสิ โอเค หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย เพชรครับนะ หนึ่งหมื่น อ่ามันกดได้กี่รอบวะเนี่ย หนึ่งหมื่น เพชรสุ่ม หนึ่งหมื่น เพชรครับ สุ่มได้ ยี่สิบห้า รอบนะ ถ้ากดอ่าโลละสี่ร้อยเนี่ย โอเคอ่า mythic ผมว่าผมได้ชัวร์ๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ตัวลับกูจะจะได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ลุยกันเลย อุ้ยตัวแรกก็ regen เลยว่ะ แต่เราไม่ต้องการ regen ไง ได้แท่ง mythic มาหนึ่งอันครับ ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ my god โอ้ my fucking god ไม่ออกเลยล่ะ มิส mythic เอ่อ mythic มาก่อนก็ได้ secret มาเลยก็ดีนะ <laughs> มา เอาหู โอ้โห โอ้ no นี่จำไม่ได้อะไรเลยเหรอ เชี่ย โอ้หมดไปแล้ว สองพัน เพชรครับนะ ยังไม่ออกเลยเอากระเป๋าเต็มอีก โอ้โหเป๋าเต็มขายตัวทิ้งก่อน
ขายไปให้หมดพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเดี๋ยวทำยังไงให้ขายถูกตัววะเนี่ยขายตัวทิ้งก่อนละกันโอเค sell ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยมันกี่ตัวกันแน่วะฮะ
โอเค ขายขายไปขายไป อ่ะ ขายไปร้อยสี่สิบตัวจัดต่อเลยครับผมไม่ต้องรอลิงรอรออะไรแล้วป้าบป้าบคลิกคลิกรัวรัวรัวไปรัวไปรัวเชี่ยเชี่ยเชี่ย <laughs> เสียงเริ่มแผ่ว <laughs> เสียงกูเริ่มแผ่วแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ปะ สุ่มต่อครับ อย่าแผ่วมามาต่อต่อเลยคลิกรัวรัวไปอีกรัวอีกรัวอีกรัวอีก โอ้โอ้เฮ้ยแล้วกูยอมซะที่ไหนล่ะ ไม่ยอมไงมา หนวดขาวมึงมาก่อนเหอะก่อนจะไป secret <laughs> แม่หนวดขาวยังไม่มาเลยนะเว้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยเงียบกริบเลย มาครับมาให้กูถอป้าบ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะไม่มาเลยเหรอ อันนี้กับอันนี้มันเหมือนกันปะวะเหมือนกันเนาะ โอเค ต่อเลยครับ หนวดขาวอ่ะ หนวดขาวอ่ะ โอ้โหโอ้โห หนวดขาวไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ยแล้วกูไปหว่างกับ secret ซะละ มา โอ้โห เชี่ย ใจเริ่มไหวหวั่นเมื่อกูมาสุ่มตู้พวกนี้ <laughs> แม่งเอ้ย ไม่มาจริงเหรอ โอ้โห เหลือห้าพันเพชรสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหยิ่งกดยิ่งเจ็บปวดหัวใจซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวกูขอไปวิ่งอ้อม map ก่อนได้ไหม <laughs> เอ่อทำการวิ่งอ้อม map สักหนึ่งรอบก่อนละกันเพื่อแบบเอ่อเสริมดวงอะไรอย่างนี้ไง
วิ่งไปก็ขายตัวไปด้วยดีกว่า อ้าวทางตันขายขายขายทิ้ง
โอเค มา วนครบหนึ่งรอบแล้วครับ สุ่มต่อ มาเนาะตอนนี้ดวงกูเพิ่มขึ้นสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีเดียว secret ออก ว่าไง โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยกูคลิกจนเมาส์จะพังแล้ว เฮ้ย mythic ยังไม่ออกเลย อืมอืม โอ้โหมาแล้วเว้ย เฮ้ย หนวดขาวกูมาละห้าหนวดขาวมาแล้วครับ โอเค เออ เหลือสี่พันเพชรครับท่านผู้ชมครับ ได้หนวดขาวมาก่อนเลยหนึ่งตัวนะ เออ โอเค ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมรอตู้เปลี่ยนก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาสุ่มอีกรอบนะฮะให้หมด สี่พัน เพชรไปเลย เออ ถ้าตู้อย่างอาคาอินุมาก็ดี แชงมาก็ดีนะ โอเค จะได้แบบ อ่า จะได้เผื่อไปตู้อื่นด้วยอะไรอย่างงี้
เอาละครับวัยรุ่นทุกท่าน มา ตอนนี้อาคาอินุก็ออกตู้นะครับนะผมไม่ได้รีรออะไรแล้วกูกดเลยดีกว่า ป้าบ
Secret ออกมาเถอะนะ โอ้โห โอ้โห Secret ไม่มา mythic มาก็ยังดีนะ
ปั๊บปั๊บ
อือฮึโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ เหลือ สามพันห้าร้อย เพชรแล้ว
ต่อสิครับรออะไรล่ะ
ปั๊บ อื้อหือ เชี่ย ไหลเป็นน้ำ โอ้ เพชรกูไหลเป็นน้ำเลย
เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ยแม่ง
ยิ่งสูบยิ่งเกลือ อื้อหือ อื้อหือ มาเถอะ Secret ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อือหือ โอ้โห โอ้โห เหลือสาม สองพันสามร้อยแล้วครับ สุ่มได้อีกห้ารอบ โอ้ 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 my god ปั๊บ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ไม่ออก <laughs> ไม่ออกเลย
เออ กูไม่ยอม กูไม่ยอม เอาจนเพชรหมด เอาจนเพชรหมด
ไอ้เหี้ย สี่พันเพชรอาคาไม่ออกจริงเหรอ Secret บึ้ม อือหือ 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 ต่อเลย Secret ตัวละครลับ มา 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 อ๋อ อ๋อเกลี้ยง อ่า เกลี้ยงแล้ว ได้อีกโลนึงวะ จัดไปรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย อ่ะตัวละครเต็มอีกแม่ง ขายทิ้ง โอ้โห ไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นเพชร หนึ่งหมื่นเพชรมันไม่พอสินะสำหรับการหาตัว secret เนี่ย โอ้ มันออกยากเกินไปแล้วเปล่า มา อ้าว รอบสุดท้าย เอา มาให้กู secret อือหือ อาคาก็ยังไม่ออก <laughs> เกลือชิบหายเลยแม่ง อาโถเอ้ย เออ วันนี้เราไม่ได้ secret แต่ก็ยังดีนะครับ หมื่นเพชรวันนี้เราได้พ่อหนวดขาวมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆด้วยนะ เดี๋ยวผมว่าจะมาสุ่มหา เอ่อ เขาเรียกว่า passive ด้วยนะครับท่านผู้ชม ขนาด lucky สองอันนะเนี่ย แม่งยังไม่มา โอ้โห โอเค โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้รอบเดียวได้ได้ระยะเลยเหรอ โอเค เอาเลยละกันระยะไกลๆนี่แหละ โอ้โห ดีมาก อันนี้ก็เพิ่งได้อันนั้นไปนะครับ เอ่อ ริปเปอร์ อัปเดต อัปเดตมากูยังไม่ได้ลงด่านสักครั้งเลยแม่งเอ้ย โอเค โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเก็บเพชรมาสุ่มอีกตัว secret อ่ะ กูไม่ยอมมึงง่ายๆหรอก กูต้องได้